ขอบคุณที่เข้ามาปั่น โอ้ครูยายมาอีกแล้วครับครูยาย จะไปหาปีหลายเลยเป็นครูยายเอ้ย พี่คิมมี่เนี่ยก็เยอะมากนะ เยอะเยอะมาก พี่บีแม่น้อยอะไรเงี้ย ใครอีกวะเยอะแยะมากมายโอ้โหพวกคุณเม้นเยอะมากเลยตอนนี้สิบสองล้าน สิบสองจุดห้าแสน เอ็ม ครับเนี่ยเราจริงๆอ่ะนุกค้นพบนะก่อนหน้านี้นุกเครียดกับคอมเมนต์มาก คอมเมนต์ ทุกคนชม สมมติมี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คอมเมนต์ทุกคนชม หนึ่งพันเก้าสิบ คอมเมนต์แต่มีแค่สิบคอมเมนต์ที่เขามาด่าเราแล้วเขามาว่าเราอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งเขาไม่ชอบในตัวเราอยู่แล้ว และแต่ก่อนนั้นแต่ก่อนนุกนุกรู้สึกเสียใจแทนพี่ๆมากขอบคุณพี่บีครับ พี่บีมาอีกแล้วเสียใจแทนพี่ๆมากที่แบบว่าทำไมน้องไปโฟกัสไอ้สิบคนนั้นทำไมไม่โฟกัส หนึ่งพันเก้าสิบ คนที่รักน้องอะไรเงี้ย รู้สึกเสียใจแทนพี่ๆ เอฟ ซี ตอนนั้นตอนนั้นยังคิดไม่ได้ไง นั่นแหละเนี่ยตอนนี้คนคนรักเรามากเลย แล้วนุกก็เลยที่นุกโพสให้ผัดไทยไม่ได้โพสเอากระแสหรือไม่ได้โพสอะไรทั้งสิ้น แค่อยากจะ ในวันหนึ่งที่เราผ่านมาแล้วขอบคุณเต้าป้าครับ ในวันหนึ่งที่เราผ่านมาแล้วเราเคยผ่านอย่างน้อยเราไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอก แล้วเราก็ไม่ได้เป็นพี่ชายที่ดีเลิศเลิศหรูอลังการอะไรทั้งสิ้น แต่เราแต่เราก็เคยผ่านมามาก่อนน้องอ่ะเออว่ามันมันพอจะเป็นงี้นะมันเป็นงี้นะน้องควรที่จะจัดการกับหัวใจน้องยังไงควรที่จะกับจัดการกับอารมณ์น้องยังไง คือถ้าเราโฟกัสเราก็เป็นบ้าตายพอดี สุดสิเฮ็ดงานสุดสิร้องเพลงจำเนื้อเพลงจำบท เวลาเล่นละคร เวลาเล่นหนังจะเป็นบ้าตายพอดีจำบ่ได้ ไม่จำเป็นครับ พวกคุณไม่ต้องปั่นผมไม่เสียเวลาหรอกผมไม่ผมไม่ได้ให้ให้ให้ค่าพวกคุณขนาดนั้น อืม ใช่ผมก็คนที่รักเราก็เลยอยากจะให้ผัดไทยมันเข้มแข็ง อย่างเวลาไปงานเงี้ยไปเจอหรือว่าอยู่ออฟฟิศเงี้ยเจอกับผัดไทยเจอกับแม่เจอกับแม่หน่องแม่ผัดไทย แม่ก็จะมาพูดต่อน้องโดนดราม่าอีกแล้วนุก เนี่ย น้องน้องโดนด่าอีกแล้วอะไรเงี้ย นุกนุกพูดคำเดียวนะแม่ไอ้นุกพูดคำเดียวนะแม่อย่าไปสนใจไม่ต้องไปให้ค่า แม่ลองย้อนกลับไปดูว่าคนชมลูกสาวแม่คนชมผัดไทยเยอะขนาดไหน อืม มันเป็นน้องที่น่ารักผัดไทยมันเป็นน้องที่เก่งมาก เรื่องร้องเพลงไม่ต้องพูดถึงอ่ะเขาสายประกวดอยู่แล้วอะไรเงี้ย เก่งที่สุดครับขอบคุณครับ เก่งเพราะมีพี่ๆนี่แหละเก่งเพราะมีพี่ๆที่แบบ รักในในในตัวในความที่เป็นนุกธนดล รักในความที่เป็นตัวตนที่เป็นนุกคนที่ดื้อๆคนที่หยาบๆจังไล่เบา บอกจังสี่จังสี่นะ เก่งเพราะมีพี่ๆนี่แหละ คอยให้กำลังใจคอยทุกๆอย่างในวันที่อ่อนแอ แต่ต่อจากนี้น้อยที่จะเห็น คนที่ชื่อนุกธนดลอ่อนแอ คุณจำไว้เลยแอคปั่น คุณจะไม่เห็นผมใน ในในครั้งที่ผมอ่อนแอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อืม ขอบคุณครับเก่งที่สุดสุดยอดมาก ไม่ต้องไปด่าเขาหรอกไม่ต้องไปด่าเขา ไม่ต้องไปด่าเอ่อคำแรงๆใส่เขาไม่ต้องไปด่าเขาปล่อยเขาไป ให้เขาไปตามทางเขา เนี่ยอย่างนุ๊กเนี่ยมาดูปลา ดูปลายัง มีความสุขกว่าเยอะเลย ใช่ไหมลูก เก็บเงิน ได้เพื่อนแล้วดิ เก็บเงินน่าจะนอนหลับฝันดีนะครับทุกคนในวันนี้ ขอบคุณรถไฟจากพี่ พี ซี อาร์ พี พี ซี พี ซี อาร์ พี ซี พี พี ซี พี ซี พี พี ซี พี ซี ครับ เหงาดิก็เลยชวนเพื่อนไปเตะบอลนี่แหละ เห็นไหม ตู้ตู้เนี้ยมันจะเป็นสี เหลืองๆใส่ยาลงไปรักษาเขาก่อน สู้ๆเด้อ กำลังใจในการทำงานให้ทุกๆคนเลยขอหวยเนี่ย โอ้ย ปลานอนยังไง ไม่เคยเห็นปลานอนนะมันก็ว่ายอยู่อย่างนี้ตลอดนะ ดูปลาหน่อยเหรอ อ๋อดูปลาหน่อยโอเค ตอนนี้เขากำลังว่ายเขากำลังเขาทำความรู้จักกันแล้วครับ นี่ครับ ทำความรู้จักกันแล้วครับ เก็บเงินอยู่ข้างบนครับนี่ โอ้ใครเนี่ย ใครวะอ่านไม่ทันอีกแล้ว พี่ จาคา โดนอันนี้เขาจะไปเป็นฝูง ไอ้ตัวนี้ดูดอย่างเดียวเลยเนี่ย ดูดฝุ่นอย่างเดียวเลยตัวนี้ คล้ายๆช็อกเกอร์แต่มันช็อกเกอร์ครับ นี่อันนี้สายโหดครับทุกคนสายโหดสายโหดแล้วก็ตะเพียนทอง ไอ้ ไอ้เสือตอไม่ค่อยออกมาเลยแอบอย่างเดียวเลย กินฝุ่นมั้ง พวกละยุ่งเทิงพวกละ พี่ก็บอกเขาปิ้งได้ไหมอย่าเลยพี่มันไม่อิ่มหรอกพี่ ไปเอาอยู่ฟาร์มดีกว่าไปถ้าเกิดจะปิ้งอ่ะอันนั้นตัวใหญ่กว่าเยอะ หลายครับ อันนี้ปลาขอบคุณหมาน้อยจาก พี่พี่โฮ อันนี้ปลานกแก้วอันนี้จำชื่อไม่ได้อันนี้ปลาปลาเทศบาลปลาทำความสะอาด อันนี้ ปลา นะจำไม่ได้อีกแล้วปลาอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปลา อืมออสการ์อ่านี่ออสการ์ตัวเท่าตัวเท่าเนี้ยถ้าตัว อันนี้ตะเพียนทองครับซื้อตะเพียนทองมา เดี๋ยวจะซื้อมาเพิ่มอยู่ตะเพียนทองรู้สึกว่ามันสวย ขอบคุณพี่จอยครับ ตะเพียนทองสวยตะเพียนทองสวย นี่ โอเค ดูแค่นั้นแหละปลาน่ะ ทีนี้มาดูที่รักบ้าง ร้องเพลงให้ฟังหน่อย หลายครับเอามาเลี้ยงเอาพวกปลาเมดมาเลี้ยงกับปลาปลาใหญ่ แต่แต่แต่จริงๆแล้วที่นุกชอบเลยก็คือนุกชอบปลาไอ้นั่น นุกชอบปลาปลาหมอสี ที่มันจะเป็น มันมันจะเป็นเหมือนออสการ์แหละแต่ว่ามันจะมีหัวบวมๆอ่ะ หัวบวมๆ ไม่รู้เป็นไรชอบไหม ขอบคุณพี่ๆนะ แค่แฟนเก่าใครเขาจะมาสนใจ เขาคงจะหอมแก้มแฟนใหม่ เขาคงจะนอนกอดกัน แค่แฟนเก่า ก็แค่คนเคยรักกัน เลิกเผลอได้แล้วคงไม่มีวัน โอ้ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ชอบปลามังกร จริงๆมันไม่ใช่ความชอบ เอ่อ ส่วนตัวเฉยๆนะ อู้เรือโอ้ขอบคุณแม่น้อยครับ การที่เลี้ยงปลามังกร มันมีความเชื่อว่า มันจะทำให้ บ้านที่เราอยู่แล้ว ร่ำรวย รุ่งเรือง ร่ำรวยรุ่งเรือง แล้วก็อยู่แล้วดีอยู่แล้วเฮงอะไรประมาณนี้แหละ ก็ศึกษามาก่อนเลี้ยงตอนนั้น แต่ว่าปลามังกรตัวนี้ไม่ไม่ได้ซื้อเองนะ พี เอฟ ซี ซื้อให้ครับเนี่ยทั้งสองตัวเลย นะครับ ขอบคุณแม่แนนครับผม คนเดียวมันหนาวให้อ้ายไปส่งเด้อ กลัวเจ้าบ่สำบายให้อ้ายไปส่งเด้อ ตอนกลางคืนยังมีมันอันตรายที่อยู่ตรงนั้นยังขอบคุณโตแมงครับผมแตงโมครับคุณแตงโมครับพี่แตงโมครับผมนี่รถไฟอีกแล้ว อี วี อี อา วี อี วี อา วี ตอนกลางคืนยังนี้มันอันตรายที่อยู่ตรงนั้นยังไม่มีใคร มารัก ขอดึกอ๋ออีฟขอบคุณคุณอีฟนะครับ ปึกอังกฤษครับ ดึกดื่นอย่างนี้ไอ้ไปส่งหน้า ไม่ต้องกลัวอะไรไม่มีระหว่างทาง ตัวไอ้รับประกันจะไม่รอฝันให้ตัวเจ้านั้นเข้าใจว่าไอ้มันอยู่บ่ได้ เธอปล่อยเจ้าไปมันดูบ่คือ อะโตอ้ายก็อยากสิไปส่งน้องนั่นเบิ่งเวลาอยู่นาฬิกาตีสองรถอ้ายซ้อนมาสามมั่นใจตอนนี้ท่านนั่งดีดีได้สี่คนวอนให้ลมนั้นพัดเอาความอู้เครื่องบิน พี่กุ้ง กั้ง พี่กุ้ง ขอบคุณครับถือปะเนาะ วอนให้ลมนั้นพัดเอาความห่วงใยพี่ให้เจ้าไปขอเธอนั้นจงเข้าใจว่าในตอนนี้คนเดียวมันหนาวให้อ้ายไปส่งเด้อ กลัวเจ้าบ่สำบายอ้ายไปส่งเด้อ ตอนกลางคืนอย่างนี้มันอันตรายที่อยู่ตรงนั้นยังไม่มีใคร มารัก ขอดึกเดินอย่างนี้อ้ายไปส่งหน้า ขอบคุณพี่ปอนครับผม ท้องทะเล ไม่ต้องกลัวอะไรไม่มีระหว่างทางตัวไอ้รับประกันจะไม่หลอกฝันให้ตัวเจ้านั้นเข้าใจว่าไอ้มันอยู่บ่ได้ ถ้าปล่อยเจ้าไปมันดูบ่คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไร ก็ตามฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกอย่าง ต่อให้โลกสลายที่จะเลือนหายหันไปทางไหนก็เจอ รักไม่ต้องมีคำนิยามรู้ไว้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ เวลาเปลี่ยนผันตัวฉันมันเสมอรักคำเดียวให้เธอ ทั้งใจ ขอบคุณเรือจากพี่บีด้วยนะครับ ไปละ หิวใจมากครับสุดยอดมาก จะไปแล้วได้บัตรนี่ จะไปเตะบอลแล้วนะทุกคนออกกำลังกายแล้ว พอดีว่าไม่ได้ชวนเพื่อนหรอกแต่บังคับเข้าไป <laughs> บังคับไปไอ้ปูพี่ขาม พี่สิงห์ โดนบังคับหมด โดนบังคับหมด โอเคสำหรับคนอ่านมีมีคนคอมเมนต์มาด้วย อวยพรวันเกิดก็สำหรับคนที่เกิดวันนี้หรือในเดือนนี้นะครับขออวยพรให้ทุกๆคนเลยนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ขอให้คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับผมและก็ในอนาคตต่อไปถ้ายังไม่มีแฟนก็ขอให้ได้คู่ชีวิตที่ดีๆคู่ชีวิตที่น่ารักน่ารักร่ำร่ำรวยๆนะครับพี่คิมมี่ส่งท้ายหน่อยเนี่ยขอบคุณพี่คิมมี่นะครับ เราส่งท้ายไปกับ เจ้าป่าไหมล่ะ อ่า มังกรอยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเลย ขอบคุณสำหรับเดี๋ยวผมแคปก่อนดีกว่า แคปก่อน แคปก่อน นะ